และนี่คือทองคำมูลค่ากว่า 100 ล้านบาทนะครับ จะเป็นนักลงทุนทองคำในยุคนี้เนี่ยยังทำได้หรือไม่ ทำแล้วจะรวยได้แค่ไหน เดี๋ยวคลิปนี้มาคุยกันครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ ผมคิมครับ คุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องเศรษฐกิจการลงทุนไปด้วยกันครับ ในคลิปนี้ผมอยู่ที่ YLG Bullion นะครับ แล้วมาชวนวิธีคุยด้วยนะครับว่าการลงทุนทองคำสำหรับคนรุ่นใหม่ยุคนี้เนี่ยยังทำได้หรือไม่ ราคาทองคำแพงไปแล้วหรือเปล่า แล้วถ้าลงทุนตรงนี้คุณได้อะไรกลับมาบ้างสวัสดีวิธีด้วยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีคิมด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
ก็จะขอพูดคุยเรื่องของข้อดีกันครับพี่ทีทองคำเนี่ยนะตั้งแต่ผมเด็กๆมาเนี่ย
อืม
พ่อจะบอกว่าเฮ้ยมันแพงตลอดเวลาเลยนะครับตอนนั้นเนี่ยในอดีตก็
ใช่
4,000 ก็ว่าแพงแล้วหมื่นกว่าก็ว่าแพงแล้วปัจจุบัน 30,000 กว่าครับแล้วลงทุนทองคำเนี่ยก็เป็นที่นิยมสำหรับคนหลายๆคนนะฮะบางคนเป็นนักลงทุนก็ซื้อทองพ่อค้าก็ซื้อทองหรือคนทั่วไปก็ซื้อทองเก็บครับในมุมของวิธีในมุมของนักลงทุนเนี่ยมองทองคำอย่างไรบ้างฮะ
อืม ใช่ สำหรับผมนะผมต้องบอกเลยว่าทองเนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกคนควรจะต้องมีเพื่อกระจายความเสี่ยง แล้วผมตอนนี้เห็นเลยนะว่าโอ้โหหลายคนบอกทอง30,000กว่านะใครจะไปซื้อไปตอนนี้ก็ติดดอยร้านทองยังเจ๊งเลยเห็นไหมสำหรับผมอะผมไม่เห็นด้วยความคิดเนื้อคิม
ยังไงฮะ
จริงๆแล้วรูปแบบในการลงทุนนะเราต้องบอกว่าเราลงทุนเพื่ออะไร ในการลงทุนของทองคำอะครับเราก็ต้องยอมรับเนื้อคิมบอกว่าโอ้ราคามันเคย 4,000 นั้นทุกวันนี้มัน 30,000 แต่อย่างที่คิมรู้แหละมันกินเวลาเป็น10 ปีอะถูกไหม
อืม
แปลว่าโอ้โหพูดตรงมันก็ได้ประมาณ 7-10% แหละถ้าคุณจะเอารวยมันก็ใช้ระยะเวลานานถูกไหมแต่ตอนนี้สำหรับนักลงทุนจริงๆอะเขาก็จะไม่ลงทุนทองเพื่อจะเอารวยหรอก
อืม
แต่ใช้ในการเก็งกำไรมากกว่า แต่ถ้าเขาจะรวยเนี่ยเขาจะลงทุนในหุ้นตราสารหนี้พันธบัตรหรือว่าอนุพันธ์ต่างๆอยู่แล้วเป็นปกติ แต่สำหรับผมก็ยังคงแนะนำว่าทุกๆคนนะครับควรต้องมีทองประมาณ
ครับ
5-10% ของพอร์ตการลงทุน
อ่า
มันไม่ใช่เพื่อที่ว่ามีทองคำแล้วเนี่ยนะมันจะทำให้ผลตอบแทนเรา 10% 20% ต่อปี แต่การลงทุนทองคำเนี่ยครับทองคำเนี่ยพิเศษอย่างหนึ่งคิม
อืม
เป็นอะไรที่คาดการสัมพันธ์กับสินทรัพย์ใดๆไม่ได้เลย
อืม
บางทีเนี่ยหุ้นขึ้น
อืม
ทองลง
อืม
บางทีหุ้นขึ้นทองขึ้น บางทีพันธบัตรขึ้นทองขึ้นพันธบัตรขึ้นทองลงแปลว่าการเคลื่อนไหวของราคาทองเนี่ยมันไม่เคลื่อนไหวตามสินทรัพย์การลงทุนใดๆเลย
อ่า
นั่นแปลว่าอะไร นั่นแปลว่าเฮ้ยถ้าเรามีทองคำนะปุ๊บนึงนะเดี๋ยวส่วนของพอร์ตส่วนหนึ่งเนี่ย 5-10% เนี่ยมันทำให้ความนิ่งของพอร์ตเราเนี่ยนิ่งมากกว่าไม่เสียหายจนเกินไป หรือแม้กระทั่งนะครับอย่างที่คิมรู้โอ้โหเราสายวิกฤตอยู่แล้วนะ
อ่า
ถ้าประเทศล่มสลายค่าเงินมีปัญหาเนี่ยจะทำให้มูลค่าทองคำเนี่ยขึ้นมาทันที
อืม
โดยเฉพาะตอนนี้ครับเราเห็นหลายๆคนโอ้ราคาทองคำเนี่ย30,000 กว่า 31,000 32,000ไม่ไปไหนเลย แต่ทำไมเนี่ยเดี๋ยวพี่ทีพูดโอ้ทองลงเยอะนะครับเดี๋ยวคิมพูดทองลงเยอะนะครับจริงๆถ้าเทียบตลาดโลกนะครับทองคำเนี่ยลงมาจาก 2,000 กว่าเหรียญนะ
อืม
ลงมาที่ประมาณ 1,900 เหรียญแต่กลายเป็นว่าราคาทองในบ้านเราเนี่ยไม่ไปไหนเลยเพราะอะไรเพราะว่าราคาลงก็จริงแต่ค่าเงินบาทเราเนี่ยอ่อนค่า
อ่า
นั่นแปลว่าอะไรถ้าค่าเงินบาทอ่อนค่าราคาทองคำเท่าเดิม ราคาทองคำเป็นบาทไทยเนี่ยจะเพิ่มขึ้น
อืม
นั่นแปลว่าเฮ้ยมันเป็นการป้องกันความเสี่ยงด้านค่าเงินได้ด้วย
อืม
ผมใช้คำนี้ดีกว่า
โอเค ถ้าพูดโดยรวมเนี่ยนะครับจะเห็นภาพว่าหนึ่งเลยนะฮะเป็นการกระจายความเสี่ยงนะถ้าคุณถือทรัพย์สินหลายๆอย่างเอาจริงๆแล้วถ้าคุณเป็นนักลงทุนเนี่ยต้องถือทรัพย์สินหลายอย่างอยู่แล้วนะครับถ้าอันนึงขึ้นอันนึงลงทำให้พอร์ตของคุณโดยรวมมีเสถียรภาพที่มากขึ้นนะครับสองคือเป็นเหมือนประกันด้วยถ้าวันนี้เนี่ยประเทศของเราค่าเงินอ่อน
ใช่ ใช่ อ่า
เอาตรงๆนี่มีหลายประเทศที่ค่าเงินแบบเละเทะเลยนะฮะ
มีปัญหา
อย่างในประเทศในฝั่งของแอฟริกาเองก็ตามนะครับหรือหลายประเทศที่ละตินอเมริกาเองก็ตามอ่อนค่าลงแบบ 3-4 เท่าก็มี ถ้าวันนี้เนี่ยนะครับทุกคนเนี่ยที่อยู่ในประเทศนั้นเนี่ยซื้อทองคำสะสมเอาไว้
ใช่
wealth ของเขาหรือความมั่งคั่งของเขาเนี่ยจะยังคงถูกรักษาเอาไว้ไม่ให้หายไปได้นั้นข้อดีคือเสถียรภาพที่ดีขึ้นนะครับประกันความเสี่ยงเรื่องของค่าเงินความผันผวนรวมถึงการเมืองในประเทศด้วยมีหลายวิธีตัวผมชอบอีกอันหนึ่งวิธีขอเสริมนิดหนึ่งคือเรื่องของเงินเฟ้อ
ใช่ ใช่ อืม
หลายคนไม่รู้ว่าเงินเฟ้อเนี่ยเป็นตัวที่กัดกินนะครับความมั่งคั่งของคนส่วนใหญ่เลยนะ
อ่า
เพราะว่าเขาอาจจะชอบถือเงินสดอย่างเงี้ยแต่รู้ไหมครับว่าในปี 2508 ครับราคาทองคำอยู่ที่ 400 บาท
โอ้โห
โอ้โหบาท60 ปีแล้วทองคำเนี่ย400
<laughs>
บาทนะครับตอนนั้นเนี่ยเงินเดือนอาจจะมา 4,000 บาทไม่รู้แหละเงินเดือนเยอะหรือน้อยแต่ซื้อทองคำได้10 บาทแต่วันนี้ยังไงวิธี
โอ้โหเงินเดือนเฉลี่ย20,000กว่าเนี่ยซื้อทองไม่ถึงบาทนะครับซื้อไม่ไหว
ยังไม่ได้บาทเลยนะครับเพราะวันนี้เนี่ยเล่นไป
ใช่
30,000 แล้วคำถามคือทำไมทองคำมันถึงเติบโตและนี่คนอาจจะไม่เห็นคือเรื่องของการเสื่อมค่าของเงินครับวิธี
อืม
เช่นเรามีการพิมพ์เงินมากมายนะครับค่าเงินเราอ่อนนะครับรวมถึงเงินเฟ้อที่เติบโตมากขึ้นนะครับผมลองแทร็กดูแล้วครับในรอบ60 ปีที่ผ่านมาทองคำเนี่ยเติบโตทบต้นนะ 7.5%
ไม่แย่นะ
โอ้โหไม่เร็วเลยนะ
ใช่ใช่
แต่ว่าความเสี่ยงหรือความผันผวนเนี่ยจะน้อยกว่าเป็นหุ้นรายตัว
จริง
คือหุ้นเนี่ยพิธีพูดต่อผูกก็คือเอารวยต้องหุ้น
อ่า
ทองคำอาจจะไม่ได้ซิ่งรวยแบบ10เด้งอะไรขนาดนั้นแต่ว่าทองคำมันมีความเข้าใจง่าย ถ้าผมจะลงทุนหุ้นโอ้โหต้องอ่านเยอะเหมือนกันนะ
จริง <laughs>
ไม่ได้แบบคิดจะลงทุนให้ตัวนี้ดีเบอร์เผอดอยก็มีดังนั้นเนี่ยทองคำในความที่แบบเข้าใจง่ายนะครับบริษัทจะเป็นยังไงแม้แต่หุ้นจะขึ้นจะลงทองคำมันก็ยังเป็นก้อนสีเหลืองๆ
อืม
จำกัดแล้วก็ยอมไปทั่วโลกเหมือนเดิมทำให้ความเสี่ยงเนี่ยมันค่อนข้างมีมุมที่ไม่ได้มากเหมือนกับหุ้นรายตัวที่มีเรื่องของผู้บริหารเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของอัตราดอกเบี้ยเรื่องของ
ใช่
recession ทองคำมันอยู่เฉยๆนั้นประกันความเสี่ยงเรื่องของเงินเฟ้อประกันความเสี่ยงเรื่องของค่าเงินผันผวนประกันความเสี่ยงเรื่องของเสถียรภาพที่มันขึ้นขึ้นลงของตัวพอร์ตด้วยนะครับนี่คือข้อดีต่อไปอยากพูดถึงข้อเสียบ้างข้อจำกัดของทองคำ ผมเชื่อจริงๆทองคำเป็นทรัพย์สินอันหนึ่งวิธีที่ไม่ว่าถามคนรุ่นปู่รุ่นอากงรุ่นพี่ด้วยนะบอกว่าดีหมดทุกคน
อ่าใช่
ถ้าเอางี้เราไปคุย
<laughs> ทุกคนต้องมี
คริปโตกับพ่อเฮ้ยคริปโตอะไรคุยหุ้นบางครั้งบางคนไม่ชอบนะ
ใช่ใช่
รุ่นพ่อเราเนี่ยนะหลายคนบอกเฮ้ยหุ้นแบบเห็นเหตุการณ์ไม่ค่อยดีเลยดีอะมันมีข่าวแบบหุ้นปั่นบ้างหุ้นที่ไม่ดีบ้างหรือแบบว่าทำมาเพื่อที่จะไปเชิงที่ไม่ดีบ้างหรือรวมถึงตั้งใจทำมาแหละแต่เศรษฐกิจเปลี่ยนมันก็พังได้เหมือนกันก็จะเห็นคนที่ล้มละลายเกี่ยวกับหุ้นเนี่ยเยอะแยะนะครับ
ใช่ ใช่
ซึ่งทองคำไม่ค่อยมีไม่มีนะไม่เห็นนะเล่นทองคำแล้วแบบเจ๊งไม่เคยเห็นว่ะไม่เคยเห็นนะ
ใช่ แต่คิมก็ต้อง เออ ใช่ไม่เหลือศูนย์ละกันแต่คิมก็ต้องเข้าใจนะครับว่าทองคำเนี่ยหนึ่งเลยนะแน่นอนแหละไม่มีดอกเบี้ย
อันนี้ข้อเสียเลย
ไม่มีปันผลนะถูกไหมก็ทองก็คือเนี่ยหนึ่งแท่งเหลืองๆทองอยู่ของเราเนี่ย
10ปีก็จะเหลืองๆแบบนี้แหละไม่ได้มีอะไรงอกออกมา
ใช่ ใช่อย่างที่สองก็คือต้องเก็บรักษาในที่ที่ปลอดภัยแล้วกันบางคนต้องไปเช่าเซฟที่ธนาคารบางคนต้องซื้อเซฟมาเก็บไว้ถูกครับอันนี้ก็คือข้อเสียอย่างที่สามเนี่ยเป็นอะไรที่รู้สึกหลายๆคนอ่ะไม่อยากลงทองคำเพราะว่าอะไรโอ้บาทละ30,000น่ะมันก้อนใหญ่ไงแต่เขาอยากที่จะแบบผมออมได้ทีละ500อะคิมผมออมได้ทีละ 3,000อ่ะผมเพิ่งเริ่มทำงาน
บางคนจะออม บางคนบอกว่าอยากจะเก็บก่อนใช้ออมเก็บทีละ1,000ต่อเดือนตัดบัญชีไปเลยซึ่งพวกปกติพวกฝากประจำมันจะมีอยู่แล้วแต่ทองคำอ่ะในอดีตมันไม่มีอ่ะ
ใช่ อ่า คือสมัยก่อนเนี่ยเขาใช้อะไรเขาใช้ในการที่เรียกว่าซื้อกองทุนทองคำ กองทุนทองคำเนี่ยคืออะไรเป็นกองทุนที่เขาตั้งจัดตั้งขึ้นมารวบรวมเงินของหลายๆคนเนี่ยแล้วไปซื้อบางทีก็เป็นตราสารละกันเนอะหรือบางทีก็เป็นซื้อแบบทองคำแล้วเก็บไว้ที่เขาเป็น ETF เป็นกองทุนอะไรแบบนี้แล้วเก็บแล้วมันก็ไม่ต่างอะคิมมันก็เห็นแบบว่าเป็นตัวเลขในบัญชีอะเนอะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนเนี้ย YLG มาแก้ปัญหานี้ให้คุณแล้วครับคุณสามารถซื้อทองคำเนี่ย100 บาทก็ซื้อทองได้แล้ว
แปลว่าเงิน100บาทไทยเนี่ยก็ซื้อทองได้แล้วก็คือทำให้รายย่อยหรือคนทั่วไปอยากจะออมเล็กน้อยเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงได้เพราะว่าพอทองคำราคาขึ้นเมื่อก่อน400บาทยังพูดได้แต่นี้ 30,000แล้วมันก็ไม่อยากจะออมแล้วว่ะแต่วันนี้เนี่ยเฮ้ยเงินเล็กเงินน้อยออมได้เหมือนกันหมดเลยแล้วข้อเสียอีกอันนึงที่พีเล่าฟังคือการจัดเก็บเอาจริงคนรุ่นใหม่ก็เริ่มมีทางเลือกการลงทุนเยอะนะครับจะมีหุ้นมีคริปโตมีกองทุนมี
เออ ใช่
ETF อันนี้มันเริ่มเยอะแล้วแต่ที่บอกทองคำอ่ะผมว่ามีเสน่ห์ของมันอยู่แต่ว่าด้วยความที่มีตัวเลือกเยอะไงคนอาจจะแบบไปที่มันเก็บง่ายๆไม่อยากจะซื้อตู้เซฟไม่อยากจะต้องรอเก็บเผลอมันเล็กจริงๆนะครับแต่จะบอกว่าอันนี้คือ
ใช่ อืม
300,000 ถ้าเราสัก
ใช่
30,000 จะเหลือแค่1ใน 10นะฮะหรือว่าสักหมื่นเดียวเนี่ยมันก็จะเล็กไปนั้นอีกดังนั้นเนี่ยมันมีโอกาสที่จะทำหล่นหาย
ใช่
ไม่ได้เก็บไม่ได้มีตู้ทรงตู้เซฟผมถึงบอกว่าเอาจริงคนรายย่อยอยากเก็บทองคำคนทั่วไปอยากเก็บทองคำไม่ทีแต่ด้วยความที่มีต้นทุนในการถือครองมีความกลัวหายจัดเก็บไม่ดีพวกนี้ไม่ระวังเนี่ยมันก็จะหายได้แต่ถ้าวันนี้เนี่ยเฮ้ยมันมีการเก็บสะสมให้ในระบบเฮ้ยดีกว่าไหม
YLG จัดให้ครับแอป Get Go
เออ
คุณมีเงินเนี่ยตัดผ่านบัญชีก็ได้หรือว่าคุณมีเงินแค่100
ยังไงฮะ
บาทเนี่ยคุณสามารถออมทองได้จริงๆต้องบอกว่าการออมเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของเราอย่างหนึ่งเลยนะ
อย่าบอกว่ายุ่งอย่าบอกว่าวันนี้เนี่ยเรามีต้องคิดเยอะ
อ้างอะไรก็ได้แต่สุดท้ายผลที่จะเกิดขึ้นอ่ะมันเกิดขึ้นกับเราแล้วสำหรับผมอ่ะผมรู้สึกว่าการลงทุนในทองหรือว่าการเริ่มเก็บสะสมทองเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นของการลงทุนที่ดีเข้าใจง่ายคุณแค่รู้จักบริหารจัดการเงินสดคุณก็สามารถเก็บทองได้แล้วสำหรับผมผมบอกเลยครับว่าผมชอบมากเลยในตัวของ
ยังไง
YLG ของตัวนี้ ตอนนี้จะเป็นเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าเป็นการ์ดทองนะครับเป็นทองเล็กตรงนี้นะครับซื้อขั้นต่ำเนี่ยมูลค่าประมาณ 2,500 บาทวันหนึ่งเมื่อคุณซื้อทองเนี่ยมูลค่าเกินประมาณสัก 3,000 บาทเนี่ยคุณสามารถเบิกทองแบบนี้ได้เลยนะโดยกดในแอปแล้วเท่านั้นไม่พอคิม YLG จะส่งแบบนี้ไปที่บ้านคุณเลย
เฮ้ย บ้าส่งทองไปรษณีย์เนี่ยนะ
ใช่
ไม่กลัวหายเหรอพี่
ต้องบอกว่าตัวของ YLG นะครับได้ทำประกันไว้แล้ว ว่าถ้าทองหายหรืออะไรอย่างเงี้ยสามารถเคลมหรือว่า YLG เนี่ยจะส่งทองชิ้นใหม่ให้ทันทีเลยไม่ต้องกลัว
แปลว่าความเสี่ยงไม่ได้ตกอยู่กับผู้ซื้อ
ใช่
เดี๋ยวระบบเขาจัดการกันเอง
ใช่แล้วพี่ๆจาก YLG บอกมาครับตั้งแต่ส่งไปรษณีย์มาเนี่ยไม่เคยหายแม้แต่ครั้งเดียวสบายใจได้
แปลว่าเขาตั้งใจส่งมอบเพราะมีประกันอยู่
ใช่จริงๆผมบอกเลยนะผมชอบตัวนี้มากๆเลยนะตอนนี้มีกระแสเหมือนกันนะว่ามันไม่ใช่แค่วัยรุ่นไทยหรือว่าน้องๆหรอกครับที่กำลังเหนื่อยมันเกิดขึ้นทั่วโลกเลยนะไม่ว่าจะเป็นจีนเกาหลีใต้ญี่ปุ่นเนาะแล้วผมรู้สึกว่าตอนนี้มันเป็นกระแสหนึ่งที่จีนเขาเรียกว่าถั่วทองผมเห็นอันนี้ผมคิดถึงเป๊ะขึ้นมาได้เลยเนี่ย YLG ใช่ครับบางทีเนี่ยเรารู้สึกว่าโอ้เราอยากได้ล้านหนึ่งเนอะมันจะได้แบบมีคุณค่าเราจะได้ทำอะไรได้กับเงินออมอ่ะแต่มันยากเหลือเกินอ่ะเนี่ยพี่คิมบอกแท่งเนี่ย2
โอ้โห ถั่วทอง
ล้านจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อ
เก็บเท่าไหร่เนี่ย
ใช่แต่มันเป็นเรื่องปกติวันที่น้องเพิ่งเริ่มทำงานวันที่น้องเพิ่งเริ่มเก็บออมเนี่ยมันจะเป็นชิ้นเล็กๆแต่น้องลองคิดดูนะสำหรับพี่อ่ะพี่รู้สึกว่าอยากให้อันเนี้ยมันเหมือนเป็นรางวัลละกันหรือว่าเหมือนเป็นตราสัญลักษณ์ที่เราสามารถเก็บออมขึ้นมาได้เราค่อยๆเก็บออมผ่านแอป Get Gold นะครับพอได้ 3,000 บาทปุ๊บเราขอเบิกอันเนี้ยมา1อันแล้วผมแนะนำนะทุกอาทิตย์วันอาทิตย์เย็นๆก่อนนอนเนี่ยเรามาดูเลยเฮ้ยได้ 3,000 แล้วอันนี้ส่งมาบ้านเราเขียนเลยครับอันนี้เดือนไหนปีอะไรคุณทำทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนอ่ะ วันหนึ่งนะครับถ้าคุณทำไม่เลิกและยิ่งเก็บเอามาเรื่อยๆอ่ะจากทองแค่เป็นการ์ดทองนะครับอาจจะเป็นทองแท่งก็ได้
ไปเปลี่ยนได้นะ
ใช่
ซึ่งแอป Get Gold ผมจะบอกมันมาแก้ปัญหาเรื่องสภาพคล่อง
จริง
คือทองคำเนี่ยอย่างที่บอกครับมันดีจริงๆแต่คนทั่วไปมันจะเข้าถึงยากเพราะว่าจะซื้อขายก้อนเล็กๆมันก็อย่างว่านะมีค่าบล็อกไง
ใช
เพราะว่าการทำอันนี้มันไม่ใช่อยู่ดีทองคำขุดปุ๊บอย่างเงี้ยนะพี่ที
่ ใช่มันต้องมาหลอมมา
มันต้องมีการหลอมมันก็มีต้นทุนหลายๆอย่างก็เลยทำให้แบบเราลองสะสมในแอป Get Gold ก่อนนะครับซึ่งแอปนี้เนี่ย iOS ก็มีนะครับ Apple Store นะฮะแล้วก็ทาง Play Store ก็มีเช่นเดียวกันนะ
จริงๆบางคนอาจจะบอกครับโอ้โหเก็บทองแท่งๆแบบพี่คิมอ่ะดูแก่ YLG ก็มีให้เลือกหลายลายหลายรูปแบบสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับสำหรับผมเชียร์นะอยากจะให้ทุกคนเนี่ยแลกทองออกมาได้มาจับได้มาสัมผัสได้มาสะสมแล้วมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันจะทำให้เราเกิดกำลังใจในการออม
ใช่
แล้วพอเราเริ่มมีเงินเพิ่มมากขึ้นเนี่ยเราค่อยกระจายไปสู่การลงทุนอื่นๆก็ได้
ใช่อย่างเงี้ยเขาใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียว
ใบเดียวเปิดได้เลย
ได้เลยแล้วก็ซื้อได้เลยนะครับแล้วมีโปรโมชั่นด้วยสำหรับแฟนคลับ
ใช่
Kim Property นะฮะบอกเลยว่าให้มาจาก Kim Property ได้รับ100 บาทตอนเปิดบัญชีถ้าคือซื้อทอง 1,000 บาทซึ่งเกินอยู่แล้วก็จะได้กลับคืนมา100หรือว่า 10% เยอะนะ
ใช่
เฮ้ยซื้อทองได้ 10% อ่ะคุ้มมากเลยนะ
แล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งคิมคือบางทีอ่ะถ้าคุณใช้แอป GetGo เนี่ยหนึ่งไม่ต้องต่อคิวสองคืออยู่บ้านครับราคาไหนเนี่ยรอเลยเพราะฉะนั้นแอป GetGo ง่ายๆสมมติว่าผมบอกว่าอาจจะได้ไม่มีเงินเยอะเราไม่ได้ซื้อเป็นบาทเนอะผมอาจจะมีเงิน 10,000 บาทอันเนี้ยกะไว้ซื้อทองอยู่แล้วคิมแต่ดูข่าวดูนักวิเคราะห์มาดูช่องคิมมาบอกว่าทองจะลงอ่ะ ผมอาจจะเอาเงิน 10,000 บาทเนี่ยฝากไว้ในแอป Get Gold ก็ได้นะเอาเข้าไปในแอปเลย
อ๋อรอก่อน
ใช่แล้วรอวันอุ้ยราคาลงปุ๊บกดซื้อณตอนนั้นเลยคุณได้ราคานั้นเลยอย่างที่คุณอยากได้ทันที
ซึ่งแอป Go นี่มีกราฟมีราคาบาทไทยเลยแล้วก็สั่งซื้อง่ายคือเปิดแอปปุ๊บซื้อได้เลยขั้นต่ำ100 บาทเอง
ใช่ ใช่แล้วต้องบอกว่าที่ดีอย่างก็คือส่วนต่างราคาซื้อขายเนี่ยจะต่ำมากๆอย่างเช่นถ้าสมมติเป็นทองแท่งเนี้ยเราไปร้านทองถูกไหมเราเรียกว่าโดนค่าบล็อกส่วนต่างเนี่ยซื้อกับขายต่างกัน100 บาทแต่อันเนี้ยไม่ถึงประมาณ30-45 บาทแค่นี้เอง
และสุดท้ายที่ผมชอบที่สุดก็คือว่ามีการคล้ายๆกับ DCA อะ Dollar Cost Average คือทุก่ๆเดือนเราตั้งเวลาได้เลยนะครับว่าจะซื้อทองคำวันที่เท่าไหร่ของเดือนนั้นตัดเท่าไหร่ก็เหมือนการออมเงินปกติเนี่ยเขาต้องเรียกว่าออมก่อนใช้เห็นไหมแต่วันนี้เนี่ยไม่ใช่ออมนะแต่ก็คือออมในมุมของทองคำไม่ใช่ออมปกติก็คือออมทองคำแทนตัดปุ๊บ
ใช อ่า
ประมาณว่าเราก็ใช้ชีวิตของเราไปทำงานของเราไปตั้งใจไปอยู่ดีเฮ้ยทองคำก็เก็บมาเรื่อยๆเอ้าวันนี้ครบแล้วสมมติวันเกิดไงเอามา12เดือนแล้วมันเกิดปุ๊บอาจจะได้ก้อนใหญ่มาเลยเป็นรางวัลตัวเองเฮ้ยอันนี้ก็ได้เหมือนกันผมขอสรุปอีกทีนึงให้เห็นภาพว่า
ใช่
คนทั่วไปคนรุ่นใหม่เริ่มต้นทุนทำไมทองคำน่าสนใจสมมตินะหนึ่งคือมันเป็นทรัพย์สินอันหนึ่งนะที่มีจำกัดนะครับแล้วก็พิสูจน์มาได้กว่า 5,000 ปี
อ่า
โอ้ 5,000 ปีประเทศหลายประเทศจะไม่เกิดเลยพี่ดีนี่คือ
ใช่
5,000 ปีนะครับแล้วก็ยังคงรักษามูลค่าได้ในขณะที่เงินตราหลายประเทศทั่วโลกเนี่ยก็หายไปนะครับมีประมาณ50กว่าสกุลเงินในรอบ100ปีที่ผ่านมา
อืม
พังทลายและที่เหลืออยู่ก็สูญเสียไปกว่า 99% ด้วยห้ามดอลลาร์ก็
เสื่อมค่า ใช่ อ่าอย่างดอลลาร์ใช่เขาไม่บอกเลย
ตามถูกไหมฮะนั้นทองคำเนี่ย hedge หรือว่าประกันความเสี่ยงในมุมของค่าเงินได้ด้วยแปลว่าคุณก็ถือทองคำไว้ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นกับ รอบข้างบ้านเราเกิดภาวะพิเศษสงครามอย่างเงี้ยค่าเงินเศรษฐกิจพังทองคำยังรักษามูลค่าได้ในข้อแรกนะครับสองคือมันเข้าใจง่ายความจริงรู้แหละว่าลงทุนหุ้นดีกว่าซื้อเซ็ตแต่ต้องบอกว่าดัชนีบางตัวนะครับก็ไม่ได้ขึ้นนะรอบ10ปีก็มีนะ
อืม ใช่ อ่า มีกำไรมีขาดทุน
ไม่จังหวะไม่ดีแต่ว่าทองคำเนี่ยโดยเทรนด์ก่อนนะรอบ20ปีเนี่ยเติบโตได้น่าสนใจสำหรับผมนะ
ใช่
ในมุมที่แบบนักลงทุนที่แบบว่าความเสี่ยงมิติที่ความเสี่ยงของมันค่อนข้างแคบก็คือไม่ได้หายไปไม่ได้หมดค่าพันเสี่ยงเนี่ยคือความผันผวนของราคานะครับแล้ว
อืม
global คนทุกคนยอมรับไม่หายไปไหนเนี่ยแล้วก็ถ้าพูดถึงในปี2508
ใช่
400 บาทจนทุกวันนี้ 31,000 แล้วเนี่ยนะครับก็คือเติบโตโดยเฉลี่ย 7.5% ซึ่งของผมมากกว่าเงินเฟ้อแล้ว
ใช่
แปลว่าจะหาลงทุนอะไรที่เติบโตมากกว่าเงินเฟ้อนะครับค่อยๆสะสมได้นะครับแล้วก็มีสภาพคล่องที่ดินยังมีที่ดินอ่ะขึ้นแต่จะขายยากนะแต่วันนี้เนี่ยเดือดร้อนปุ๊บขายได้เลยคือทองคำมันมีข้อดีแบบนี้ดังนั้นเนี่ยครับก็แนะนำเนาะแล้วก็เชิญชวนว่าถ้าวันนี้เราอยากจะลงทุนสักอันหนึ่งที่เสถียรภาพดีเข้าใจง่ายๆแล้วก็ได้ออมเงินโดยชนะเงินเฟ้ออย่างที่แบบว่าไม่ได้ต้องซับซ้อนนะทองคำเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆแล้วอย่าลืมนะครับทาง
ขายอื มจริง ใช่
YLG เองก็มีแบรนด์ทองคำรวมถึงตัว Get Gold ด้วยวันนี้ขอบคุณ YLG ที่มาสนับสนุนรายการนี้ด้วยนะ
ใช่แล้วครับ
ขอบคุณพี่ทีด้วยนะครับวันนี้
ครับยินดีครับขอบคุณครับ
เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.